สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่อง Mint Channel นั่นเอง ฮู้ฮู้ วันนี้นะคะเราจะมาเป็นนักดับเพลิง1 วัน เย้ ซึ่งตอนนี้นะคะพวกเรานะคะก็เขาเรียกว่าอะไรนะจะมาเป็นนัก ดับเพลิงร่วมชะตากัน <laughs> คนที่มาร่วม
จะร่วงหรือจะรอด
<laughs> คนที่จะมาร่วมกับเรานะคะก็จะมีคุณอบอุ่นจากช่อง You Are My Friend Channel นะคะ คุณกิฟต์นะคะจากช่อง Chocolate Milk คุณใหม่นะคะแล้วก็มีคุณมิวจากช่อง กีแองเจิลโอเค เรียกยากนิดนึงโอเคและ เดี๋ยวเรานะคะจะไปเป็นนักดับเพลิง1 วันกันแต่ว่ารอบนี้เราน่าจะไม่ได้เล่น เราก็เลยจะมาพาทัวร์กันนะคะว่ามีอะไรใน สถานีดับเพลิงนี้บ้างเนาะก่อนอื่นเลยนะทุกคนก็จะต้องมีแบบชุดนะเป็นแบบชุดพนักงานดับเพลิงนั่นเองมีขวานมีถังดับเพลิงนะฮะแล้วก็มีหมวกด้วยโอ้ยคุณอุ่นอย่าฉีดเล่นสิ
แล้วก็มีหมวก
บอกเลยนะว่าถังดับเพลิงแบบนี้เนี่ยที่พี่มินฉีดอยู่เนี่ยมันมีจำกัดนะคะทุกคนสามารถดูได้ตรง เขาเรียกซ้ายมือตรงประมาณตรงกลางๆเดี๋ยวพี่มินซูมให้ละกันค่ะประมาณนี้แล้วทุกคนสามารถมาเติมได้ตรงรูปตรงนั้นเลยนะคะแล้วก็สามารถขึ้นรถได้โดยปุ่มสีแดงตรงนี้แล้วก็มีขวานนะคะใช้สำหรับทุบแบบทุบประตูหรือว่าทุบพวกซากปรักหักพังที่มันลงมาขวางทางของเราโอเค
ไม่เห็นจะขึ้นได้เลย
อันนี้เป็นการ เขาเรียกอะไรฮะ
เจมิน
เนี่ย น่าจะต้องขึ้นเอง
อันนี้น่าจะเป็นจุดสปาวรถนะคะสีแดงๆพี่มินอาจจะพูดผิดอันนี้ก็เป็นแบบทฤษฎีนะสำหรับชาวแก๊งนะคะที่ไม่เคยเล่น
ไล่
คือก็น่าจะไม่เคยเล่นกันนะส่วนใหญ่
ไล่ขวานเจมิน
อันนี้ก็จะเป็นแบบบอร์ดคะแนนนะคะดูคะแนนที่สูงที่สุดที่ทุกคนทำไมมันสูงได้ขนาดนั้นอะ
ไล่ใช้อะ 600,000 กว่าเนี่ย ไล่ค่ะเจมิ่น
ใช คือเกือบ 700,000อะทุกคนคือแบบว่าอะไรจะเซียนขนาดนั้น
ไล่ค่ะเจมิน
แล้วเลือดคนอื่นคือลดไปแล้ว
กระโดดตกแน่เลย
ทุกคนพี่มินลืมเล่าอันนี้นะฮะซึ่งมันคือบันไดแบบ
ไล่ค่ะเจมิน
นี่ไง
มันเป็นท่อ
ลงไปแบบเนี้ย
นี่ไงโอ๊ย
แบบปีนลงมาทุกคนคือทุกคนน่าจะเคยเห็นกันในการ์ตูนหรือว่าหนังอะไรประมาณนี้นะก็คือแบบที่แบบนะสำหรับนักดับเพลิง
อ๋อ
ตรงนี้นะคะก็เป็นพวกหน้าต่างค่ะมองเห็นข้างนอก
What?
เออ
ได้ด้วยนะ โอเคแล้วก็
ทำไมฉันโดนอะไรอ่ะ ฉันเลื่อนรถอ่ะ
ตกจากที่สูงไงอุ่น
คุณตกจากที่สูง ตกจากที่สูงก็จะเลื่อนรถด้วยนะคะทุกคน
เรามีอย่างนี้ด้วย รู้
แล้วก็สามารถ
ตรงนี้ก็ตกได้นะ
ที่จะมาดูตรงนี้ได้นะจ๊ะ นี่ก็เป็นแบบเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบ เป็นด้านนอก
เหมือนแอร์เหมือนช่องอะไรสักอย่างแอร์
ระเบียงอะไรประมาณ นี้ อันนี้ก็จะเป็นที่จอดเฮลิคอปเตอร์ซึ่งมีคุณใหม่มารออยู่ก่อนแล้ว คุณใหม่จะเป็นเฮลิคอปเตอร์ให้เราเหรอ
ไม่ มันซื้อไม่ได้แล้วพวกเกมนี้มันเก่ามาก
ใช่ เกมนี้เก่านะฮะ ก็เลยแคเด This item is not certainly for sale. Your account has not been shared. ก็คือ error นะ <laughs> ก็คือซื้อไม่ได้นะ
ก็คือ
เพราะว่าแบบนี้มันเก่าค่ะทุกคน มันไม่มีขายแล้ว แล้วพี่มินก็ตกจากที่สูงแล้วก็เลือดลดเป็นที่เรียบร้อย
เลือดลดกันหมดเลย
โอ้โหคุณมิวทำไมไปทำอะไรมาเลือดส้มขนาดนั้นน่ะ
คุณมิวขึ้นลงอย่างนี้อยู่ตลอดเวลา
เลือดแดงแล้ว คือคุณมิวอยากเป็นไฮไลท์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะ มีใช่ด้วย พูดดังๆหน่อยนะ เดี๋ยวไม่ได้ยิน
เลือดแดงแล้วคุณ พักก่อนพักก่อนพักก่อนคุณเดี๋ยวตายนะ
จะตาย
ชาดาชาดาชาดำชูชาโดชาเอ้ย
อยากตุยเหรอคุณ
อีกนิดเดียวเฮ้ยจะตุยแล้วชาดำชู
คุณแค่นี้ผมก็พอแล้ว
แตกกระจาย โอ้โห อะไรจะต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่
เราขอสัมภาษณ์คุณได้ไหมว่าทำไมคุณต้องทำอย่างนี้ฮะ
มีตาย สนุก
คุณมิวบอกสนุก
ตรงไหนก่อนเลือดลด
ร่างคุณมิวอยู่ไหนเนี่ย
จนตุยเย่เลย
กระโดดออบบี้อยู่
เฮ้ยคุณมิวไปกระโดด obby
ไหนอะ
ไปกระโดด obby เพื่อที่จะทำให้ชีวิตฟื้นใช่ไหม
ไม่ใช่
อ้าว
กระโดดเล่น
กระโดดเล่น อ่ะเฮ้ย ไปกระโดดกันตรงไหนอะ
ไปดู
เดี๋ยวเรา
ไปดู
พาไปดูด้านนอกไหมเออ นี่ก็คือเป็นแบบเฮ้ยชนประตู
ไป
ตายแล้ว
นี่ก็คือแบบเป็นด้านนอกนะคะ โอ้โห สถานีดับเพลิงของเราแบบใหญ่มาก ทุกคนดูสิ มี99เอ๊ะ911ด้วยนะคะ น่าจะเป็นเบอร์แบบเหตุฉุกเฉินอะไรประมาณนี้ในชีวิตจริงเลยนะ
คุณทำไมผมเดินแล้วผมส่ายหน้า
<laughs> ไม่รู้ ก็จะแบบเป็นแบบสถานีดับเพลิงที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็สถานีดับเพลิงของเรานะคะ มีรถ2คัน แล้วคุณอุ่นมาบังทำไมเนี่ย มุมกล้องกำลังดีๆ อันนี้ก็เป็นเมืองของเราที่มักจะเกิดแต่ประสบปัญหาไฟไหม้นะฮะ ซึ่งพวกเราจะต้องไปช่วยใช่ไหมทุกคน
ใช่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 
ไปเชียร์ไปเชียร์ไปเชียร์แล้วก็เล่นรอรอบนี้กันจบก่อนละกัน เพราะเราจะไปเล่นในรอบต่อไปค่ะทุกคน โอเค ก็พี่อาจจะตัดช็อตนี้ออกนะ เพราะว่ามันรอนาน 20 วิ 20 วิเราจะได้เล่นแล้
เย
ว เย้ คุณมิวกลับ้มาไหม
ขึ้นมาบนหัวฉันขึ้นมา
เอา
เร็วจะมินเร็ว
ทุกคนอยู่ออบบี้ไม่เป็นสุขเลย
มาตรงนี้ก่อนมาตรงนี้ให้ปีนขึ้นตรงนี้
เอา งั้นก็อยู่ตรงนี้เลยละกัน
โอเค
เอ้ย อ้าว
นะเอาตรงนี้
เฮ้ย
โอเค
ก็กลับได้นี่หว่า ก็กลับล็อบบี้ได้นี่นะ
อันนี้นะคะ เราอยู่จุดพักแล้ว แล้วก็จะยังแบบใส่ชุด normal ก็คือชุดแบบปกติของเรานะคะ นี่นะคะก็แบบมีแบบอันนี้ด้วยนะแบบแสดงอันดับอะไรต่างๆมีการตั้งค่ามีนู่นนี่นั่นนะคะ
มีใครอยากไปเล่น obby บ้างแต่จะเป็นช่วงระยะเวลาสั้น
มีร้านค้า มีอุ้ยมีขวานแบบเท่ๆ มีชุดสูทโอ้เป็นชุดหัวหน้าหรือเปล่านะ น่าจะใช่ แล้วเวลาหยุดทำงานของเราน่าจะประมาณ 30 วิเองทุกคนทำไมมันนับเร็วขนาดนี้ โอเค
ชีทักคง
ซึ่งนะคะเราจะได้วน map เอา map อะไร ทุกคนเอา map อะไร
แมป
มีแต่ map แบบ
เอาอพาร์ตเมนต์ไหมเรือนจำอยากได้เรือนจำ
เรือนจำ
เรือนจำแล้วกันเรือนจำเรือนจำ
เรือนจำ
เรือนจำคือพา
พอพี่มินรู้สึกว่าดูจากรูปอพาร์ตเมนต์แล้วเนี่ย ฉันเยอะแน่ ถ้าจะไม่รอด
ชั้นละคนเลยนะถ้างั้นอ่ะ
น่าจะลำบากน่าดูอพาร์ตเมนต์
เรามีกันกี่คนเนี่ย
5ค่ะ
5เดี๋ยวเดี๋ยว นั่งได้ทุกคันครับ เนี่ย ผมมาขับออกมาก่อนเพราะว่ามันติด เฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ คุณ
คุณอยู่บนรถค่ะ
<coughs> ไหม
คุณไหมเอาแบบนั้นจริงเหรอ
คุณใหม่พร้อมไหม
น่าจะหลุดอ่ะ
โอ้ย
ไม่ไหว
ตอนนี้คือเราไม่รู้ location
ไปค่ะ ตรงไปเรื่อยๆแล้วก็เลี้ยว
ไหน
ขวา
ก็คุณใหม่เล่นซับไปแบบนั้นเนี่ย คุณใหม่เดินมานะ
แล้วน้ำมันเห็นแล้ว
ทำไมทางมัน
ขอโทษเดี๋ยวเราไปช่วย
ให้มิวขับ
ยึก
ไม่ทัน
ให้มิวขับให้ไหมคะ
ยักแบบนี้เนี่ย
เดี๋ยวตาต่อไปมิวขอขับนะคะ
เจอแล้ว ได้ ใช่ไหม
เรือนจำเรือนจำเจอเรือนจำแล้ว
แล้ว
โอ้ไม่มีใครรอ
ชือ ก็คุณไปยืนตรง
ขอโทษนะคุณใหม่
คุณเล่นพิเลนน่ะ
นั้นเองทำไมคุณไม่แบบ ทำไมคุณไม่ไปยืนตรงชิปไม่สิทำไมคุณไม่ขับรถอีกคันมา
เข้ามาตรงนี้ได้เจมินตรงนี้ได้ ตรงนี้ไม่มีไฟ
โอเค เราต้องใช้ขวานทุบนะคะทุกคน พี่มินขอซูมภาพ นี่ ใช้ขวานทุบแบบนี้ ทุบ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 
เปิดประตูนะฮะ
ทุบทุบ เราควรแยกกันหานะ
เคเข้าไปเลย โอเคเข้าไปเลย
เราต้องฉีดด้วยนะคะ เพราะว่า
ดับต้องดับเพลิงด้วยนะคะทุกคน
ดับแล้วจะได้คะแนนค่ะ
โอเค
เฮ้ย เมื่อกี้ใครตัวไหมฮะ สารภาพมาซะดีๆ
ก่อนอื่นพี่มิ้นไปหาตรงเคาน์เตอร์นะคะ ทุกคนไปตรงอื่นนะ
ไปเลย
คนอื่นไปตรงอื่นนะ
มาเข้าคุก
พี่มิ้นจองเคาน์เตอร์
เดี๋ยวหนูดับไฟ
เฮ้ย นี่เจอคนแล้ว เจอคนแล้ว
เจอแล้วเหรอ
เอ้ย ใช่เจอหนึ่งคน
ทุบยากมากเลยเหล็ก
อึ๊บ โอเค มาเร็วค่ะ ไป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 
เดี๋ยวผมไปอันนั้นก่อนผมต้องไปเติมก่อนของผมจะ
เฮ้ยมีคน
มาเร็วค่ะ
หมดแล้ว
เย้ ปลอดภัยแล้ว ถังพี่มิ้นยังได้อยู่นะ
เดี๋ยวเราจะช่วยให้
เรามีคนที่ช่วยตั้ง8 คนนะทุกคนต้องช่วย
คนปลอดภัยกันนะคะ
ตอนนี้เหลือ7
ด้วยนะ
คนแล้วค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่มิ้นทุบคุกนี้ดีกว่านี่
เราจะช่วยให้คุณทุกคนปลอดภัยกันนะคะ
เหลือ7 คนเพราะพี่มิ้นช่วยไปคนนึงแล้ว
โปรดรอสักครู่ และเราจะไปช่วยเหลือค่ะ
นี่นะทุบประตูคุกไปเลยทุบลูกกรงชาเชฟพาเชฟ
เจมินเติมยังไงอ่ะ
เป็นมิ้น
ใครก็ได้ ช่วยดับไฟในตัวให้หน่อย
ถือถังดับเพลิงไว้แล้วก็เอาถังดับเพลิงไปใกล้ๆอ่ะ
ช่วยดับไฟหน่อย
เดี๋ยว ตอนนี้กำลังมาทำภารกิจในคุกตรงนี้ มีคนไหมเนี่ย เอ้ยมี
เสร็จแล้วค่ะ1 คน
เป็นผมออกมาเติมคนเดียวในชีวิตจริงผม
เหลือ6 คนนะฮะ
เฮ้ย
วิ่งหนีไปแล้ว
ทำไมคนนี้เขาใส่ชุดแบบเซ็กซี่จังเลยอะ เซ็กซี
โอเคเจอ่คนแล้วเจอคนแล้ว
อุ้ยโดนไฟโดนไฟโดนไฟอาจึอาจักอาจิก
คุณ ไม่ต้องกลัวนะคะเดี๋ยวช่วย
เฮ้ยทางไหนวะอาจิกอาจึกอาจักทางนี้ทางนี้ค่ะทางนี้ค่
นะคะ เดี๋ยวช่วยนะคะไม่ต้องกลัวนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไป
คุณหมาย
ะ
ช่วยคุณเอง
คนค่ะ
นั่นดับเพลิงไฟไหม้
มาค่ะ
มาแล้วค่ะเย้ปลอดภัยแล้ว
ทึบทึบช่วยกันทุบ ไปค่ะ
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวเรากำลังจะทำลายสิ่งกีดขวางแล้วพาคุณไปนะครับ
โอเค พาเข้ามา
มันมีกี่ชั้นเนี่ย
โอเค
น่าจะมีคนแค่นี้มั้ง
โอ้ไม่
อุ้ย
ฉีดไฟให้หนู
โอเค
ทางนี้ครับทางนี้ครับ
ด้วยใครก็ได้
ทางนี้ครับ
โอเคอู้ใส่ชุดหรู
ทางนี้ครับ ทางนี้ครับ
อุ๊ย ช่วยด้วยอ้า
เดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วย อยู่เฉยๆ
โอเคได้แล้วค่ะ
เราต้องรีบนะเราต้องรีบคุณไหมไปห้องอื่นคุณไหมไม่เอาคนไปส่งก่อนเหรอ
ได้แล้วได้แล้ว
มากับผม มากับผม
ห้องนี้ไม่มีใครเลยเราทุบเพื่ออะไรเนี่ย
เดี๋ยวผมจะช่วยคุณเองนะครับ ไปส่งด้านนอกคุณใหม่
อย่าให้โดนไฟนะ
อันนี้เนี่ยจะเป็นแบบ
ออกมาแล้วครับ ปลอดภัยแล้วนะ
อันนี้แบบเหมือนข้างในจะแบบกว้างนะฮะ
นี่เราจะช่วยพลเมืองได้กี่
คุณไหมเอาคนไปส่ง
ทุบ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 
คน
ไหมคนจะตายแล้ว
อีก 4 นาทีไหมต้องรีบเอาคนไปส่งคนจะตะวีอยู่แล้ว เฮ้ย
คุณต้องรีบเอาคนไปส่งคุณไหม
เหมือนตรงนี้ไม่มีใครเลยนะ
เร็วๆ คุณใหม่เอาคนไปส่ง เดี๋ยวไปเติมถังก่อน
โว้ย เรือนจำเพียบอ่ะ
โอ้ยใครก็ได้ช่วยด้วย
โอ้
ช่วยดับไฟหน่อยไปส่งตามมา
ทำไมมันใหญ่จังวะ
ใหญ่ขนาดนี้เราจะทันเหรอ
น่าน่ะสิกับเวลาอีก3 นาทีเลยนะ
ต้องไปเติมเองแล้ว
บ้าไปแล้วอ่ะ
อุ้ยพลเมืองกำลังหนีเจนแท็ก
ไฟไฟไฟอุ้ย
เจมิน
หืม
ขอโทษนะ
ไฟหนูหมดแล้ว
ที่เติมเพลิงอยู่ตรงไหน
เดี๋ยว
อยู่ตรงด้านนอกค่ะ
ข้างบนขึ้นข้างบนให้หน่อย
อยู่ตรงนี้ อ๋อ เจอแล้ว
ตรง นี้ไม่มีใครมีใครมีคนก็บ้าแล้วละมั้ง ไม่งั้นก็คงโดนไฟครอบ
ใช่เมื่อกี้ผมโดนไฟครอบ
ยังไงอ่ะ
<laughs> หมายถึงคนผู้ประสบบาเอ้ยไม่สิผู้ประสบ
ยังไง
เหตุไฟไหม้ เอช
เอิมนัก
อุ๊ย
โอ้
ดับเพลิงน่าจะไม่ลำบาก
ยโอ้ยโอ้ยแล้วเราจะกระโดดไปตรงไฟเพื่ออะไร
เฮ้ยหน่อไหม้ที่ไหนไม่ไหม้ไหม้ที่คุกต้องไปช่วยคนร้ายออกมาอีกปะโท
ช่วยคนร้าย
เฮ้ย
เออมันก็จริงนะแบบว่าช่วยคนร้ายออกมาจากคุก
มา เร็วๆนะคะ
แล้วคนร้ายก็วิ่งหนีไม่ใช่นะ
แล้วเขาก็จะหลบหนีแล้วไป
มาค่ะ
<laughs> เฮ้ย
แล้วเขาก็จะหลบหนีแล้วไปอ่ะทุกคน
คุกนี้ก็ไม่มีใครเลย
จิมินมันทางนี้ใช่ไหม
อุ้ยผมจะตาย
เฮ้ยไปแล้วเต็มแล้วถังเต็มแล้ว
เฮ้ยอีกนิดเดียว
รีบไปรีบไป
อุ้ยจิมิน
เฮ้ยคุณมิวเจอคนเหรอ
ไม่คน
จิมิน
อะไร
เจอ
ให้
คุณ
แล้ว
ฉันช่วยใช่ไหม
ผมโดนไฟครอบอีกแล้ว
ใช่
โอเคได้
ช่วยไหมช่วยไหม
ทางนี้ใช่ไหมเนี่ยทางกลับเนี่ย
ขอบคุณครับ
ใช่
อุ้ยตาย ตายแล้วฉัน
ผมจะตายตอน
เดี๋ยวฉัน
เดี๋ยวผมกำจัดไฟก่อน
ช่วยหนูด้วย
คุณอยู่นิ่งๆสิ
นะครับจะได้ไม่โดนไฟไหม้กันเยอะ
โอเคได้แล้ว
โอ้ยฉันกำลังจะดับเพลิงให้คุณเนี่ยโอ้ยคุณเนี่ยไม่อยู่นิ่ง
อยู่ใช่ไหมโอเค
เฮ้ย
ไม่ค่อยมี
คุณกิฟต์ช่วยกันดับ
มีคนเหรอ
ไม่
เพลิงคุณกิฟต์ช่วยกัน
โอเค ไปไปไป ไปเร็วไปเร็ว
เห็นเลือดแบบนี้พาตกเฉยๆนะ
ทางไหนวะเนี่ยทางนี้ทางนี้
ตอนนี้เรา เดี๋ยวตอนนี้ขอไปหาคนแป๊บ
คุณมิวได้มาอีกหนึ่งคนแล้วทางนี้ทางนี้ทางนี้
คนมันไม่
ผมก็จะต้องไปเติมโอเคปลอดภัยแล้วอีกสองคนอีกสองคนเดี๋ยวขอไปเติมถังก่อน
ไม่ใช่ไปเติม
ช่วย
แล้วจอดไว้ด้านนอกเดินไกลด้วย
ด้วยช่วยด้วย ถูกไฟเผาโอเค
เอ้ย
อยู่ไหน
หายแล้ว
ถูกไฟเผา
ไม่เป็นไรหายแล้ว
ไฟครอบค่ะครอบอย่าใช้คำว่าเผา
เดี๋ยวไปหาคนก่อน
โอ้ย
คนมันน่าจะไม่ค่อยมีแล้วมั้ง
เติมเร็วๆเติมเร็วๆ
โอ้ยโดนไฟ
เติมเติมเติม
จะไปช่วยคน
ครอบอีกแล้ว
เติมเติม
มันมีเหลืออีก2 คนกิฟ
อีกสองคนกิฟ แล้วก็คนอื่นๆเร็วเข้า
จะโดนเพาะโดนไฟครอบแล้วเนี่ยจะตาย เดี๋ยวขอไปพักตัวแป๊บนึง จะตายแล้ว
พักไม่ได้นะพักไม่ได้นะ
เฮ้ยอุ่นอย่าตายถ้าเกิดตายใครจะช่วยกันหาเราไปที่คุก
แป๊บนึงแป๊บนึง จะตายแล้ว
เฮ้ยแล้วฉันทำไมมาอยู่ตรง
ดิ
พยายามจะ
นี้อ่ะ เฮ้ย
เดี๋ยวไปเติม
ว้าบอ
ไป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 
ถังด้วยพักด้วย
ไปพวกเราต้องเดินด้วยกัน
ไปไปปุยปุย
เติม
แล้วแหละ
ไปปุยปุย
ถังด้วยพักด้วย
ต้องเดินด้วยกันแล้วจังหวะนี้
ไปเติมไปเติม
เดินด้วยกันไปที่คุกใหญ่
มีใครอยู่ที่ไหนบ้าง
อย่าเพิ่งเข้าร่วมนะอย่าเพิ่งกดเข้าร่วมนะ
เฮ้ย44วิ
เรือนจำโอ๊ย
จะทันไหมเนี่ยนี่คือแบบ เคสแรกของเราเลยนะ
ไม่
แต่อย่างน้อยนะทุกคน
เคสแรกอะไม่เป็นไรเพราะเราเป็นคนฝึกหัด
เราก็ยังช่วยพลเมืองได้เยอะพอสมควร
เราช่วยกันได้ตั้ง6คนเลยนะ
ใช่ 6 คนเราเป็น
พลังทีมเวิร์คของเรา
มาขึ้นมาข้างบนค่ะ
ขึ้นไปขึ้นไป
ข้างบน ยังนั่นมันติดตรงที่ว่าไฟ
ยัง
ถ้าเกิดเป็นชีวิตจริงแล้ว
นั่นอุ๊ย
แล้วเป็นคนจริงแล้วเราไปช่วยนะคือเราตุยไปตั้งนานแล้วมั้ง
หนูวิ่งหนีนานแล้วน่ะ ไม่น่ารอดแล้วล่ะ
เราไม่รอดอ่ะ
ใครฉีดนะ
เราไม่รอดหรอกขนาดในเกมเกือบจะตายอ่ะ
ฉัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าดันดิ
ไม่ได้ดัน
คุณดัน
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้ดัน
เพราะว่าเราจะแย่งกันผลักไง
ไม่กี่วิสุดท้าย
ตรงนี้มันไม่มีมุมมาดูแล้ว
เร็วจะมี
เฮ้ยเฮ้ยมีคนนึง
โอ้ ย
โอ้
ไม่ทันน่ะ
เวลาหมด
กระโดดลงไปได้ไหม
กระโดดได้นะ
เฮ้ยฉันเป็น MVP ฉันช่วยได้2 ค
แล้วที่เหลือก็คือได้หนึ่งคนใช่ปะ
น เย้ เอาละค่ะทุกคนงั้นเดี๋ยวเรามาโหวตกันเลยว่าเราจะไปที่ไหน
มอ
มอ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 ร้องเป็นวัวเลย
มอ ยิ่งโรงพยาบาลนี่ไม่ไปแน่ๆทั้งกว้างทั้งชั้นเยอะอะ
อะไรนะอย่ากระโดดจากที่ราบสูงหรือคุณจะทำลายขาของคุณทำลายขาเลยเลย
<laughs>
ขณะนี้มีเหตุไฟไหม้ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งมีผู้ติดอยู่ในเหตุนี้ทั้งหมด8คนจะต้องส่งนักดับเพลิงทั้งหลายแหล่เหล่านี้ไปช่วยเหล่าคน
ไปไปทุกคน
คุณมิ้วขับนะ
เร็ว
โอเคนั่งนั่งนั่ง
ไปยัง
คุณกิฟล่ะ
แป๊บนึง คุณกิฟต์คุณกิฟต์
ขึ้น
ผมยังหาแป๊บนึง หาที่นั่งยังไม่เจอโอเค
โอเคไปเลยไปเลย
ไปไป
ครั้งนี้พี่มิ้นจะให้คุณมิวขับนะคะเพราะพี่มิ้นไม่ชินทางแล้วคุณก็เป็นยิ่งกว่าฉันนะบางทีอ่ะโอ้โห
บายบาย
คนทางมันยึกยักมาก
คิดถูกไหมเนี่ย
ใครขับก็คงเป็นอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวต่อไปให้คุณอุ่นขับ
อึ๊บ
อันนี้มัน gas station เราจะไปห้างใหญ่ โอ้โหมีร้านโดนัทด้วยอยากกินเลยอ่ะ
เราไปห้างเราไปห้างไปไปไป
เนี่ยถึงแล้วเนี่ย ลง
ถึงแล้ว
จอดรถเลย
เฮ้ยทำไมจอดชนแบบนี้
ออก
ไปค่ะไปเริ่มจากทุบกันก่อนเลยต้องทุบสองด้านนะเพราะว่า
เนี่ยตรงนี้
สองเลย
อุ้ยโอ้
เปิดมาตอนแรกก็โดนไฟครอบแล้วอ่ะ
โอ้ แล้วใดๆคือคุณใหม่ทะลุทะลวงเข้าไฟไปเลย
ช่วยด้วย
คุณไหม
อย่างกับไม่กลัว
เนี่ยเลือดน้อยเลยเนี่ย
เราตอนนี้เราจะแยกย้าย
แยกย้ายพี่มิ้นขอมาดับเพลิงที่ห้องมาสคอตกันก่อนนะคะ
ฉันขอขึ้นชั้นสองนะ
ไม่แน่ใจว่าจะมีไหมแต่ว่าต้องยังไงก็ต้องไปดู
แล้วใดๆก็คือถูกไฟครอบตั้งแต่ต้นเกมอ่ะ
แล้วใดๆก็คือจะมีนฉีดให้หน่อย
เดี๋ยวคุณกิฟ
โอ๊ยรอดแล้วเรา
เหมือนจะไม่มีใครนะ
ตอนนี้ ทุกคนเดี๋ยวผมจะขึ้นไป
คุณอุ่นช่วยหนูด้วย
ร้านนี้ไม่มี
ชั้นสองนะเดี๋ยวผม
คุณอุ่น
ใคร
จะดูว่า
ตรงนี้ก็ไม่มีใครเหมือนกัน
ช่วยเพื่อนโอเค
ขึ้นไปดูชั้นสองเผื่อมี
พี่มินมาร้านกีฬานะฮะ
ไม่จะบอกว่าใดๆคือชั้นสองมีสองคนแล้วอ่ะ
เดี๋ยวไปร้านเพลง
สามคนแล้วด้วยซ้ำอ่ะ
โอ้ชั้นสองได้ 3คนเลยเหรอ
ไม่มีคน
ใช่
พี่มินมาร้านกีฬานะฮะทุกคน
เดี๋ยวจะพยายามหาคนก่อนตรงนี้โอ๊ยไฟครอบอีกแล้ว
แล้วใดๆคือทำไมทุบไม่ได้
ทำไมไฟคอกฉันบ่อยจังเลยเนี่ย
เออได้แล้ว
เดี๋ยว โอ้
เพราะคุณไม่ดับเพลิงก่อนเข้าไง
ร้านวิดีโอ
เหมือนจะไม่มีใครอีกแล้วนะเนี่ยทำไมฉัน
ร้านอาหารต้องมีคนแน่ๆ
ไม่สิทำไมมาสคอตกับร้านกีฬาไม่มีใครเลย ต่อไปนะฮะ ร้านเครื่องมือ
ตรงนี้อันตรายต่อเรามาก
ฉีดตรงทางเข้าก่อนเลย
ฉีดเลยเนี่ยทางเข้าเนี่ย
อุ้ย
คนเขาอยู่ไหนกันหมดเนี่ย
นั่นสิ
เออ
เขาหายไปไหนกันหมดนะ
เขาไปหลบกันที่ไหนก่อน
เขาไปหลบ
หลบยังไงให้รอดจากไฟ
เขาหลบกันที่ไหนเนี่ย
อันนี้ร้านเครื่องมือก็ไม่มีนะเนี่ย ร้านหนังสือ
ไม่ต้องหลบนะครับแสดงตัวเลยครับ
อุ้ยก็ไม่มีหรอ โอ้ไม่มีอีกแล้วส่งร้านแล้วนะ
แสดงตัวมาฮะ
มีใครอยู่ไหมคะ แสดงตัวด้วยค่ะ
แสดงว่าเนี่ยสองชั้นแต่กว้าง
เฮ้ยเดี๋ยวนะถ้าอยู่ให้ออกมานะคะอยากหลบแอบแบบนี้
ใช่
มันจะอันตรายเอารู้ไหมคะเนี่ย
พูดเหมือนพูดกับลูก
พูดเหมือนลูก
พูดเหมือนแบบพูดกับลูกที่ดื้ออะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราลองขึ้น
แล้วเจ็บตัว
เฮ้ยคนเขาไปไหนกันหมดนะ
ชั้นสองนะฮะ โอ้ย
คนดูไป
อย่าพึ่งท้อสิพวกคุณ
เอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
บางทีอาจจะอยู่ชั้นสองด้วยนะ
ฮะ เห็นเหรอ โอ้
ชั้นสองอะเห็นอยู่แต่ทุบประตูเหล็กยังไงก็ไม่พังสักที
เมื่อกี้ก็ว่าดับดีแล้วนะ เออโอ๊ย
โห ชั้นสองร้อนมาก แต่
ไปช่วย
ละร้านคือชั้นสองร้อน
คุณมิ้นร้านไหนที่ประตูทุบแล้วร้านแรกๆอ่ะก็คือมันไม่มีนะ
โอเค โอเค
เอา มาช่วยนโมทุบก่อน
คนเขาหายไปไหน
ฉันมาฝั่งร้านอาหารละกัน จะมีอะไรไหมเนี่ย
คุณเราทุบโกดังได้ปะ
มาช่วยก่อน
ได้ ทุบได้ ทุบได้
มาช่วยทุบโกดังหน่อยมันมีคนอยู่ข้างใน
เออ คุณกิฟเราทุบโกดังกัน
เฮ้ย ดับไฟหน้านี้เลยพชิบ
ฉันเห็นคนอยู่ในโกดังมาคุณกิฟ
มันมีประตูตรงนี้ด้วยนะคะทุกคนเราต้องทุบ
ฉันเห็นคนอยู่ในโกดัง คุณกิฟช่วยกันทุบก่อนคุณกิฟ
ทุกอย่าง
ไปเลย คุณกิฟเจอคนแล้วเหรอ
เฮ้ย ได้แล้ว ได้แล้วทุบทุบทุบ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยคุณช่วยฉันหน่อยใครก็ได้
แป๊บนึงเดี๋ยว
ช่วยด้วยจะตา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 ย
แล้วเราช่วยยังไม่ได้สักคนเลยเหรอ
เรียบร้อยตาย
ได้หนึ่ง
ตาย
ผมช่วย
คนค่ะ
แล้วตายแล้ว
อ๋อ ได้หนึ่งคน
ไม่นะคุณอูน
ผมตายแล้วนะ
เออ
<gasps> ไม่นะคุณอุ่น
คนเขาจะอยู่ที่เดิมไหมนะ
ไม่รู้อะ
คุณเขาจะอยู่ที่เดิมที่ฉันพาเขาไปหรือเปล่า เราสามารถเงิน ดูได้ใช่ไหม
จุกจุกโอ้ย โดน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 
อ๋อ
เอาแล้วทางออกอยู่ไหนอะเธอ
อีกฝั่งนึง
เอาเฮ้ย
ทางออกอยู่ทางนี้
โธ่เอ้ย
เราต้องมาช่วยตรงนี้เลย นี่นี่นี่
ตรงไปตรงนู้นเลยครับ
โอ้โห ทุบกระจกออกสมดเปลือก
เฮ้ย ทำไมมันลำบากขนาดนี้นะ
เฮ้ย ถังฉันจะหมดแล้ว
นี่ไงลำบากจังคุณอุ่นคนยังอยู่ที่เดิม
เฮ้ยฉันเจอหนึ่งคนฉันเจอหนึ่งคน
ถ้าคนยังอยู่ที่เดิมคุณก็ช่วยไปรับหน่อย
มาเร็วค่ะมาเร็วค่ะมาเร็วค่ะ
หนึ่งคนได้75 คะแนนปะโท
ตอนนี้ผมกำลังกระโดดออบบี้ไปอยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนไฟครอบโดนไฟครอบ
เออไฟครอบอ่ะ
ใจเย็นๆนะเจมิน
โอเคถังดับเพลิงใกล้จะหมดแล้ว กระโดดลงเลยนะคะ
ลงได้นะแต่อย่าให้เลือดน้อยตอนนี้เลือดเต็มอ่ะได้อยู่
โอเคมาเร็วค่ะตามมาเลย
เห็นไหมเลือดเต็มอยู่ได้
เย้ save คนได้2คนแล้ว
เฮ้ย จะใกล้จบแล้ว
3 แล้ว3
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
เวลาจะหมดแล้วในขณะ
แล้วใดๆคือทำไมฉีดกันไม่หมดถังดับเพลิงจะหมดแล้ว เฮ้ย
มาเร็วสิ
คุณไหมทำไมคุณไหมไม่ช่วยเลยอ่ะ
โอเคโอเคได้แล้วได้แล้วรอมารอมาเฮ้ยอย่าดันดิ อย่าดันเขา
กำลังจะฉีด
เขาปลอดภัยแล้วเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
แล้วหนังสือไม่มีใช่ไหมคะ
ไม่มีไม่มี
เหลือ 4คน
ส่วนใหญ่ชั้นหนึ่งไม่ค่อยจะมี
เฮ้ยเขาไม่อยู่กันตรงไหนอ่ะ
เออ
ใดๆก็คือหายากมากอ่ะ
ไปซ่อนกันตรงไหนคะทำไมไม่ซ่อนกันแบบที่ดีๆคะ
โอ้ตรงนี้มันไฟ
คือไม่ได้ว่านะว่ามันคือที่ไม่ด
ทำไมไม่ซ่อนกันแบบที่มันหาง่ายอ่ะ
ี
เยอะใกล้จบออบบี้
โอ้ย
สมาร์ทโฟน
แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวลืมเติมถังไปเติมก่อน
คนเข้าได้นะคะ
คือร้อนรนมากโอ้ย
โอ้ย โอ้ยโกดังจะบ้าตาย
โอ๊ยทำไมโกดังมันไฟเยอะอย่างนี้นะ
เติมก่อนเติมก่อน
โกดังมันทนทานไงล่ะ
เติมถังด้านนอกเลยคุณไหม
ทำไมทุกที่ที่มันต้องมีโกดังแล้วมันต้องมีคนอยู่ข้างในด้วยนะ
ออบบี้ก็ยากแสนยากเหลือเกิน
ไม่เข้าใจอยากให้เราทำอะไร
เรารู้สึกว่าทำไมแบบเคสที่เรามาดับเพลิงมันดูยากจังเลย
แน่นอนว่าไม่มีอะไร
เราจะไม่สำเร็จสักอันเลยใช่ปะ
เหลือพลเมือง4คนตอนนี้
โอเค โอ้
ใดๆก็คือโกดังทุบนานมากไม่มีคนช่วย
ทำไมคนเขาไปแอบกันแบบที่ดีๆกันจังอะทำไมเขาไม่แอบแบบ
คุณคะออกมาเถอะนะคะ เดี๋ยวพวกเราไม่ได้เงินเดือน
ที่ที่มัน
<laughs> คือจะห่วงเงินเดือน
เหมือนเห็นแก่เงินอะ
มาดูด้านบนนี้หน่อยดีกว่า
มันทุบไม่ได้อะ
เฮ้ยไม่มีใครเลย
เจเมียน
ห้องไม่มีโกดังคือว่ามีใคร
เจเมียนมาดูที่โกดังหน่อย
อีกแล้วโดนกี่รอบแล้วเนี่ย
โกดัง
ตอนนี้ฉันอยู่ตรงนี้เนี่ย
โกดังใกล้ๆร้านนั้นน่ะร้านสมาร์ทโฟนที่อยู่สุดอ่ะ
รอบที่ร้านแล้วมั้ง
แต่ฉันคงเอ้ยเฮ้ยมีคนอยู่ตรงนี้
ไม่มี
โกดังทุบอย่างนานโอ้โห
ข้างบน เฮ้ยครั้งนี้คุณกิฟเป็น MVP คุณกิฟช่วยได้ 2 ค้
เย
น เฮ้ยสวัสดีคุณอุ่น
สวัสดี
เรา
ออบบี้ยากไหม
จะเก็บเงินให้ เดี๋ยวเราจะจ่ายเงินเดือนให้คุณครึ่งหนึ่ง
โอ้ตอนนั้นเกือบผ่านแล้วพลาดนิดเดียวเอง
แสดงว่ายังไม่ผ่าน
เดี๋ยวผมอยากรู้ว่าออบบี้มันยากแต่เกือบ
ยังไม่ผ่าน
เดี๋ยวพี่มิ้นขอดูร้านค้านะคะ
และเกือบและนิดเดียว
ว่ามีอะไรบ้างเฮ้ยพี่มิ้นมีเงิน 149
กิฟถ้ากิฟอยากรู้อ่ะไว้กิฟ
และใดๆคืออีก 1 บาทอะอีก1บาทแค่นั้นเอง
รีเซ็ตตัวเอง
ราคามัน150อะทุกคนดูสิ
พันคุณใหม่จะกลายเป็น MVP
เอาอะไรเอาอะไรเอาอะไรป่าไหม
เลยนะ เรือนจำเรือนจำ
ป่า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 
น่าจะหาง่ายกว่านะทุกคนแต่
ไปป่าก็ป่า
คุกก็เยอะอะคุกมีเยอะมากเรือนจำอะโอ้โห
อาณาเขต คุงนี่จำได้อ่ะแบบโห ไม่อยากจะคิดสภาพ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เออโอเคได้เล่นโอ
โอ้
้ กว้างมากเลยอะ
เออแต่ก็ดูง่าย
กว้างมากแต่ว่าไม่ค่อยแบบ
ดี
โหอย่างกว้างอ่ะแล้ว
ใคร
ไม่
ทาง
ขับคะ
ค่อยเหมือนสถานที่อื่น
ซับซ้อนมาก
คุณมิวขับ
ฉันอะ
ใช่คุณมิวขับ
บ้าไปแล้ว
ไปกัน
อย่ามาบ้า
คุณมิ้วขับดีมากเลย
รถคันไหน
ดีมากอะไรไม่ smooth
คันไหน
ทำไมเป็นฉันกับคุณใหม่อีกแล้วที่ต้องนั่งจ้องหน้ากัน
เลย ขึ้นหมดแล้วใช่ไหม
<laughs> ไปเลยไปเลย
มิวไปแล้วนะ
จับคีมือโนโต๊ะไปเลย
<laughs> เออนี่เห็นไหมขับดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยอะคุณอุ่น <laughs> คือไม่ได้จะบูลลี่นะเพราะฉันก็ฝีมือพอๆกับคุณ อุ่น
คุณมิ้วขับไปเร็วกว่าเยอะเลย
เออมันจะได้เป็นการประหยัดเวลา
ประหยัดที่ไหน
ประหยัดลง
เ
เฮ้ยถึงแล้ว
แล้ว
ออ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ลงไปลง
โอ้ย
นี่เรียกว่าเร็วแล้วใช่ไหม
ใช่
<laughs>
เคลียร์เลยทุกคนเคลียร์เคลียร์ให้เรียบร้อยอย่าให้เหลือ
เร็วสุดแล้วเนี่ย ไปเลย ไปเลย ตรงนี้ไฟแบบ
วิ่งไปเลยยังไม่ต้องถืออะไรก็ได้เพราะตรงเนี้ยเขาผ่านมาได้อยู่
โอเคโอเค
แต่ไฟอ่ะมันจะเกิดใหม่อะดิปัญหาเนี่ยที่เราฉีดไปอ่ะ
ใช่
แยกแยกกันไปนะแยกกันไปคนละทางนะ
แยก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  แยกแยก
ไม่แยกได้ไหม
ไม่ได้ต้องแยก มันจะหาไม่เจอแล้วทำไมฉันกับคุณอุ่นมาเจอกันด้วยเนี่ย
ไปใหม่เก็บ
แยกกันยังไงเอ้ยเจอแล้วหนึ่งคนเจอแล้วหนึ่งคน
ใหม่เอาคนไป
มาค่ะ
ฉันเจอแล้วหนึ่งคนฉันเจอแล้วหนึ่ง
เก็บนะ
เอาไปเก็บเลยเอาไปเก็บอย่าดองนะคุณหมายอย่าดองนะ
คน
ยิ่งคุณใหม่อะดิ
เอาไปเก็บทันทีนะ เอาไปเก็บทันทีนะเอาไปในที่ที่ปลอดภัยทันทีอย่าดอง
ไปเก็บทันทีอย่าดอง ดองแล้วโกรธเลยนะถ้าดองแล้วโกรธ
โอเคมาแล้วค่ะคุณผู้หญิงเย้รอดแล้ว
มาเร็วมาเร็วคุณผู้ชายคุณผู้ชาย
รอดแล้วหนึ่ง เฮ้ยนั่นไงเฮ้ยทำไมต้องเป็นคนนี้อีกแล้วอ่ะเฮ้ยคนใหม่มาอีกหนึ่งไปเร็วเฮ้ยอุ่นคนของอุ่นติด
ผู้ชายคุณผู้ชายมาคุณผู้ชาย
คุณผู้ชาย
ผู้ชายมา
ถ้าจะหายากเหมือนกันนะซอกซอย เยอะเหมือนกัน
ก็ไม่ยากมากนะมาเจอหนึ่งคน
คุณผู้ชายออกมาออกมาคุณผู้ชาย คุณผู้ชายดีมาก
<laughs> มีชมด้วย <laughs>
คุณผู้ชายคะออกมาค่ะทันไหมคะทันค่ะ
โอ้สัตว์ออกมาได้อะเนาะ
ฮะ
ออกมาค่ะ โอเคได้คนแล้ว ทำไมคะคุณผู้ชายจะเดินแซะเข้าไปในป่าอีกรอบเหรอ
เจอแล้วเจอแล้วเจอคนหนึ่งแล้ว
ฉันกลัวหลงทางนะเนี่ยเอาจริง
หลงง่ายมากเธอ
ไม่หลงคุณก็แค่แบบ
มันเหมือนกันไปหมด
เดินไป คุณผู้หญิง
สวัสดีคุณไหม
ตอนนี้ทุกคนก็คือทัก
โอ้ย
คุณผู้หญิงคุณผู้ชายกันมั่วไปหมด เฮ้ยแต่หาง่ายด่านป่าง่ายมาก
<laughs> เราไม่รู้ชื่อของเขาไง ใช่มันหาง่าย
ดูดิเหลือ4 คนแล้วเนี่ย
เออเหลือ4 คนในเวลา 6 นาทีเออ
นาทีเวลาเหลือ 6 นาที
มันต้องได้ดิมันต้องได้สักอัน
มันต้องแบบนี้
ฉันช่วยคุณสูตรบ่อยมากเลย
คุณสูตร <laughs> คุณสูตร
ติดเพิ่งติดเพิ่งติดเพิ่ง
เอ้ย
ช่วยหน่อยเพื่อน ช่วยหน่อย ช่วยฉันหน่อย
ตรงไหนคือประตูอ๋อ
ช่วยฉันหน่อยไรนะ
ลืม
โอ้ย มีตรงไหนบ้างเนี่ยที่มันแบบ
อะไรค่ะคุณผู้หญิง
แล้วคุณเข้าไปทำอะไรลึกขนาดนั้นในป่า
อ้าวสวัสดีคุณมิวเรามาเจอกันได้ไง
เจอได้ไงเนี่ย
แล้วนะ
ทั้งที่ป่ามันก็กว้างใหญ่
เหลือสองคนเองคุณ
เฮ้ยมีน้ำเดี๋ยวนะมีน้ำอยู่น้ำดับไม่ได้เลยหรือไง
เข้าไปทำอะไรลึก ป่านะ
เนี่ยน้ำตรงเนี้ยหัดตักน้ำกันบ้างนะ
ลงน้ำเลยไม่ต้องตัก
โอ้ยสงสัยเขา
ลง
เข้าไปทำอะไรลึกในป่ากัน
อ๋อเจอแล้วอีกหนึ่ง
สงสัยอะว่า
มาแล้ว
รอบเดียวก็ยังดีรอบเดียว
ผู้ชายมาแล้ว
<laughs> รู้สึกดีใจเย้
เอาเฮ้ย
เย้
ครั้งนี้นักดับเพลิงทำสำเร็จ
เย้
โอ้โห เฮ้ยครั้งนี้อด MVP คุณอุ่นสามารถช่วยคนได้ตั้ง 4 คนเลยนะ
เย้
โห 4 คน
เก่งมากๆเลยจ้า
เก่ง
เอาละค่ะทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้ คุณไหมตุยไปแล้ว ก็ถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ใครรอดู EP 2 ก็กดไลค์ คอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย